รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
HOTLINE สายสุขภาพ
นักวิทยาศาสตร์ไทยทำสำเร็จจากภูมิคุ้มกันบำบัดพัฒนาสู่การชะลอวัยระดับโครโมโซม โทร หนึ่งหนึ่งห้าสี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเข้าสู่ HOTLINE สายสุขภาพ เราพบกันทุกบ่ายวันอาทิตย์นะคะ เวลาดีๆ แบบนี้บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมง บ่ายวันนี้หน่อยอยากจะชวนคุณผู้ชมทุกท่าน ให้มาชะลอวัยกันค่ะ และการชะลอวัยที่ว่าไม่ใช่การไปดึงหน้า ไปฉีดสารแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย แต่ว่าเป็นการชะลอวัยระดับโครโมโซม เขาเรียกว่า นวัตกรรมวัฒนชีวา สามารถเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ได้ เอ๊ะ มันคืออะไร พักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ามาพบกับนักวิจัยท่านนี้ ท่านมายืนยันว่า นวัตกรรมที่ว่านี้พิสูจน์แล้วว่าชะลอวัยได้จริง พักครู่เดียวค่ะ
HOTLINE สายสุขภาพ HOTLINE สายสุขภาพ
นักวิทยาศาสตร์ไทยทำสำเร็จจากภูมิคุ้มกันบำบัดพัฒนาสู่การชะลอวัยระดับโครโมโซม โทร หนึ่งหนึ่งห้าสี่
และช่วงนี้นะคะเรามาพูดคุยเกี่ยวกับนวัตกรรมวัฒนชีวา ช่วยชะลอวัยให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้ พูดคุยกับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation บิม ค่ะ ศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหน่อยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มาเยี่ยมอาจารย์ถึงที่เลยนะคะ
ครับ ยินดีครับ
ที่นี่คือสถานที่ทำงานของอาจารย์และบิม
ใช่ครับ
ทราบว่ามีคนไข้มีผู้ที่สนใจเรื่องการชะลอวัยสนใจเรื่องบิม
อือฮึ ครับ
มาหาทุกวันเลยเหรอคะอาจารย์
ไม่ได้มาหาแล้วครับ เพราะติดต่อเข้ามาขณะนี้เป็นที่ต้องการมากนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าของเรามันเห็นผลชัดเจนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็พึงพอใจมากๆครับ
นะคะ ใครที่ติดตามรายการของ HOTLINE มาโดยตลอดนะคะจะทราบว่าเราพูดคุยกับอาจารย์เป็นระยะระยะเรื่องของทั้ง
ครับ
Operation บิม นะคะ เรื่องของเรื่องของนวัตกรรมวัฒนชีวาซึ่งเป็นการวิจัยใหม่ล่าสุดของทางบิมด้วยให้อาจารย์ช่วยอธิบายว่าตรงนี้ต่อยอดมาจากบิมยังไงคะ
ครับ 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 คือเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด แต่เป็นสิ่งที่ทำงานต่อเนื่องมาจากพื้นฐานงานวิจัยของเรา
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ สี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะนะครับ พอเราสังเกตว่าเรามีข้อมูลบางอย่างที่มันน่าสนใจ จากการที่เราติดตามงานวิจัยที่เราทำต่อเนื่องกับคณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ แล้วก็ล่าสุดก็กับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
ค่ะ
เราก็พบว่า นวัตกรรมของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างความยาวของเทโลเมียร์เพิ่มขึ้นทำให้มีการย้อนวัยในระดับโครโมโซม
หมายถึงช่วยชะลอวัยได้ระดับโครโมโซมเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้คิดเองนะฮะอันนี้เป็นงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ชาวโลกสามคน
ค่ะ
ซึ่งเป็นงานวิจัยที่ได้รับรางวัลโนเบลนะครับเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ว่าการทำให้ โครโมโซมเนี่ยมันยาวขึ้นทำให้เกิดการย้อนวัยได้
โอ้
นะอย่างปลอดภัยครับ
ตรงนี้ท่านผู้ชมต้องตั้งใจฟังดีๆนะคะ เพราะอาจารย์กำลังจะอธิบายว่าการชะลอวัยระดับโครโมโซมนั้นต้องทำให้เทโลเมียร์ยาว ถามก่อนค่ะอาจารย์ว่าเทโลเมียร์คืออะไร
ครับเทโลเมียร์คือส่วนปลายของโครโมโซม ร่างกายของเรามีเซลล์อยู่ สามสิบเจ็ดจุดสอง ล้านล้านเซลล์นะฮะ
อย่าไปนับเลยนะคะมากมาย
แล้วครับแต่ละเซลล์มันก็มีนิวเคลียสอยู่ และในนิวเคลียสมันก็มีโครโมโซม ซึ่งมีรูปร่างคล้ายๆปาท่องโก๋นี่ครับนะฮะแล้วก็มียี่สิบสามคู่
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ส่วนปลายของโครโมโซมนี่แหละคือเทโลเมียร์นะฮะ
อืม
เทโลเมียร์อยู่ที่ปลายของโครโมโซม เพื่อทำหน้าที่ปกป้องโครโมโซมไม่ให้ถูกทำลาย
ค่ะ
นะทำไมต้องปกป้องเพราะเทโลเมียร์ของเราปกป้องโครโมโซม เพื่อ ไม่ให้โดนทำลายแล้วทำให้เกิดการ ผิดเพี้ยน
ค่ะ
นะฮะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นมีอาการผิดปกตินะครับ
ค่ะ
ยีนและ ที เอ็น เอ ของเราต้องปกป้องนะครับเพราะฉะนั้นเทโลเมียร์ก็มีหน้าที่ตรงนั้น
ค่ะ
มันต้องต้องยาวเข้าไว้นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติก็คือว่าเซลล์เราจะมีการแบ่งตัวตลอดเวลา
อืม
ในขณะที่เซลล์มีการแบ่งตัว โครโมโซมก็แบ่งตัวด้วย
ค่ะ
แล้วทุกๆครั้งที่มีโครโมโซมมีการแบ่งตัวเทโลเมียร์ก็จะหดสั้นลงไอ้สีชมพูตรงนั้นครับมันจะหดสั้นลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
จนในที่สุดมันหดสั้นลงจนหดสั้นต่อไปไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เซลล์ที่มีโครโมโซมลักษณะนี้จะกลายเป็นเซลล์ที่ฝ่อ
ค่ะ
นะแล้วก็สลายไปในที่สุดนะครับดังภาพที่เห็นนะครับ ถ้าหากว่าร่างกายของเรามีเซลล์เหล่านี้อยู่แน่นอนครับร่างกายก็เข้าสู่วัยชรานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเทโลเมียร์ต้องยาวเข้าไว้หรือพยายามให้มันยาวที่สุดเท่าที่ทำได้อย่างปลอดภัยทีนี้เมื่อเทโลเมียร์สั้นมันทำให้เกิดอายุ
ค่ะ
อายุสั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือพยายาม
ค่ะ
ยืดเทโลเมียร์เข้าไว้นะครับซึ่งบังเอิญในร่างกายของเรามีเอนไซม์อยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
เรียกว่าเทโลเมอเรสนะครับ
Telomerase
เทโลเมอเรสเนี่ยเป็น ตัวที่สามารถทำหน้าที่ต่อความยาวให้กับเทโลเมียร์ได้
อืม
เมื่อเราทำต่อความยาวให้เทโลเมียร์ได้ เทโลเมียร์ยาวขึ้นก็จะทำให้เกิดการย้อนวัยขึ้นนะครับและนี่คือสิ่งที่
ค่ะ
เป็นนวัตกรรมที่ค้นพบ นวัตกรรมของเราเนี่ยจากการทดสอบนะครับเราทำให้อ่อนเยาว์ได้ถึง ยี่สิบสาม ปีใน แปด สัปดาห์ จากอาสาสมัครของเรานะครับ
อืม ค่ะ
คนที่ยาวที่สุดใน แปด สัปดาห์เนี่ย ย้อนวัยได้ถึง ยี่สิบสาม ปี
ค่ะ
นะแต่ไม่ใช่ทุกคนเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าจำนวน base pair ของอาสาสมัครที่ใช้ก่อนและหลังเราก็พบว่า เฉลี่ยแล้วเนี่ยมันย้อนวัยไปได้ ห้าจุดแปด ปี แต่คนที่ย้อนวัยได้มากที่สุดคือ
อืม
ยี่สิบสาม ปีนะครับคือการที่เราย้อนวัยได้
ค่ะ
แปด สัปดาห์เนี่ยมันคำนวณมาจากความยาวของเทโลเมียร์ที่ยาวขึ้นเฉลี่ย สี่ร้อยแปด base pair นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ห้าจุดแปด ปีจากการใช้นวัตกรรมของเราเพียง ห้า แคปซูลต่อวัน ในเวลา แปด สัปดาห์เท่านั้นเอง
สองเดือนเหรอคะ
แปดสัปดาห์ ครับ แปด สัปดาห์ สี่ สัปดาห์แรกใช้ สี่ แคปซูล สี่ สัปดาห์หลังใช้ หก แคปซูล เฉลี่ยแล้วก็คือ เก้า แคปซูล
ค่ะ
ต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สถิติตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เรื่องที่น่าตื่นเต้น เพราะนี่คือสถิติโลก นะครับ อันนี้คือสถิติที่เราวัดมานะแสดงโดยกราฟตรงนี้
ค่ะ
สีน้ำเงินก็คือเทโลเมียร์หลังจากการใช้ นวัตกรรมวัฒนชีวาของเรานะครับ ก็เห็นว่าเรามีบรรทัดล่างสุดก็มีการคำนวณย้อนวัยการอัตราการย้อนวัยนะครับ เพราะฉะนั้นย้อนวัยได้ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ปี เก้าจุดเก้า ปีลงไปถึง หนึ่งจุดห้า ปีนะครับ
ค่ะ
ส่วนสองรายหลังเนี่ยไม่ได้ย้อนวัยแต่ชะลอวัย
ค่ะ
คือเทโลเมียร์มันหดสั้นช้าลง นะ แต่ถ้าไม่ไม่เพียงหดสั้นมันต่อความยาวมันก็จะเป็นการย้อนวัย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเทโลเมียร์ยาวขึ้นก็จะส่งผลให้ผิวพรรณสดใสสวยงามเปล่งประกายนะครับ สามารถลดความเสี่ยงของหลอดเลือดหัวใจนะฮะโรคโรคหลอดเลือดหัวใจคือหัวใจวาย
ค่ะ
นะครับ สโตรกเส้นเลือดในสมองแตก
ค่ะ
อัตราเสี่ยงจะลดลงเมื่อเทโลเมียร์ยาวขึ้นนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ปัญหาเบาหวานแน่นอนทุกๆคนที่ใช้ ที่มีความยาวเทโลเมียร์มากขึ้นนะจะสามารถลดปัญหาเบาหวานได้
ค่ะ
เช่นเดียวกับความดันโลหิตนะครับก็สามารถที่จะควบคุมอยู่ในสภาพปกติได้
ค่ะ
หรือควบคุมไม่ให้มันมีความดันมากเกินไปได้
ค่ะ
ถ้าเรายืดความยาวของเทโลเมียร์ให้มันอยู่ในภาวะปกติ
เรียกว่ากลุ่มโรค
นะครับ
เอ็น ซี ดี นี่คือจะลดลงเลย
ครับ ครับ โรคที่อาการที่เราคาดไม่ถึงว่าเทโลเมียร์ช่วยได้ด้วยก็คือการสะสมไขมันหน้าท้อง
<laughs> อันนี้ผู้หญิงชอบค่ะ
ใช่ครับตรงนี้คือคนเข้ามาเยอะมากตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเทโลเมียร์ยาวขึ้นการสะสมไขมันหน้าท้องก็จะลดลงนะครับ
อ๋อ
แล้วก็อาการอักเสบเรื้อรังนะครับซึ่งเกิดขึ้นจากอาการอักเสบไม่ว่าจะเชื้ออะไรทั้งหลายแหล่นะครับก็จะก็จะลดลงไปเมื่อเทโลเมียร์ยาวขึ้น
ค่ะ
เทโลเมียร์ยาวขึ้นแล้วจะลดอาการสมองเสื่อมอัลไซเมอร์
ค่ะ
อาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับอาการกระดูกพรุน
ค่ะ ค่ะ
นะภาวะกระดูกพรุนนี่ เอ็น ซี ดี ทั้งนั้นนะ ลดปัญหารูมาตอยด์นะ
อืม
ลดได้ดีมากเลยนะ
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
สิ่งที่เห็นชัดๆก็คือว่าจะทำให้สามารถทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น
ค่ะ
ภายในไม่กี่วันนะครับและสิ่งที่อยู่อินเทรนด์ก็คือลดอาการลองโควิด
ค่ะ
การที่เรามีความยาวเทโลเมียร์ เพิ่มขึ้นหรือทำให้เทโลเมียร์ยาวขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากๆก็ช่วยแก้ปัญหาทั้งหลายเลยนะครับ
ค่ะ
ลองดูว่า ที่ผ่านมา ในเกือบปีหนึ่งที่เรา ใช้นวัตกรรมนี้ให้ดูแลผู้มีปัญหานะครับ เราพบว่า นี่คือผลที่เขามาให้สัมภาษณ์ครับ ดู วี ที อาร์ หน่อยนะครับ
มีอาการวัยทองค่ะ ปวดหัว นอนไม่หลับ พักผ่อนไม่พอ มีอาการเหนื่อยล้า ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขเลยค่ะ หงุดหงิดง่าย ร้อนวูบวาบ ปวดตามกล้ามเนื้อ ปวดขา ปวดหมดเลยค่ะ ทานนวัตกรรมวัฒนชีวาไป สี่ สัปดาห์ รู้สึกว่าอารมณ์เย็นขึ้น นอนหลับดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย โดยรวมดีขึ้นหมดเลยค่ะ คือปลดล็อกทุกอย่างเลย ไขมันหน้าท้อง ยุบลงยังเห็นได้ชัดเลยค่ะ ทั้งๆเมื่อก่อนนี้ออกกำลังกาย แต่หน้าท้องก็ยังยังอยู่ รู้สึกว่าเสื้อหลวม เข้ารูปเข้าทรงได้ ร่างกายเราไม่อ่อนล้า ไม่อ่อนเพลียเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ทำให้ชีวิตมีความสุขมากค่ะ ดีใจมากเลย ผิวพรรณดีขึ้นมากเลยค่ะ เซลล์ทีพิฆาตเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง
มันจะทำให้เทโลเมียร์มันยาวขึ้นโอ้มันจะย้อนวัยได้นะสำหรับตัวผมอะผมไม่วัดผมจะเชื่อผลเชิงประจักษ์มากกว่า ผมที่บางเนี่ยนะ มันควรจะขึ้นนะถ้าผมย้อนวัยได้จริงๆนะภรรยาผมเข้ามาดู เขาบอกเอ้า เฮ้ยพี่ทำไมผมเยอะล่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูก็ถ่ายรูปด้านหลังเออมันรู้สึกมันเยอะจริงๆนะ วัดความดันดูมันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมพอใจ สังเกตได้ว่าร่างกายเราอึดขึ้นนะเหนื่อยช้าลงเมื่อปีใหม่ผมก็ขับรถมาคนเดียวนะจากสุโขทัยถึงกรุงเทพเนี่ยสิบชั่วโมงแทบจะไม่ได้แวะพักเลย ปรากฏว่ามันดีขึ้นโดยผมผมเองผมรู้สึกได้ยังไม่ปักใจนะแต่พอมันดีขึ้นแล้วมันดีมาตลอด ผมคิดว่ามันหมายถึงพลังชีวิตเมื่อสุขภาพดีเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าให้มองโลกอย่างแจ่มใสนะฮะมองโลกมีสีสันองค์รวมแล้ววัฒนชีวาก็ช่วยคุณภาพชีวิตดีขึ้นผมว่าอืมมันน่าจะเป็นวาระแห่งชาตินะ
ชื่อสุคนจันทราวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อหนุ่ย อายุ เจ็ดสิบสาม ปี พี่รู้สึกว่าพี่เหนื่อยน้อยลง เหนื่อยน้อยลงในหมายถึงตื่นขึ้นมานะคะ พี่รู้สึกพี่กระฉับกระเฉง ปกติพี่ ขึ้นลงบันไดก็เหนื่อยละ แล้วก็ขับรถแบบ ธรรมดาต้องพัก เอ๊ะสังเกตตัวเองเลย เอ๊ะสบายอะทำไมเราไม่เหนื่อยเราไม่อะไรเลย ตอนนี้พี่เดินได้เยอะ เดินตลอดเวลาเดินทั้งวัน โอ้โห แบบบางทีต้องทำเวลา ห้านาทีทันเปล่าก็ต้องมองหน้ากัน ถ้าทันวิ่ง ใช้ชีวิตแบบ เด็กๆอายอะ ที่เห็นผลชัดเจนมากเลยนะคะพี่จะรู้สึกโอ๊ยตื่นขึ้นมากระฉับกระเฉงแก่แล้วก็ควรจะต้องมีความสุขนะคะ <laughs> น่าจะเป็นผลจากที่พี่ทานวัฒนชีวาเพื่อนร่วมรุ่นที่เราไม่ได้เจอกันเลยเมื่อโควิดนะคะเขาก็น่าจะเห็นความแตกต่างเยอะนะคะถ่ายรูปหมู่กันโอ้เอาพี่ออกไปได้ไหม <laughs> เดี๋ยวหาไม่ใช่รุ่นเดียวกัน พี่ว่าพี่เชื่อมั่น เต็มที่นะเพราะพี่ทานมายังไม่หยุดเลยอะ <laughs> ยังไม่ยังไม่เคยหยุดสักวันหนึ่งเลย <laughs> ถ้าพี่แข็งแรงคนที่จะดีใจคือลูก ไม่อยากให้ลูกต้องดูแล อยากจะบอกว่าสุขภาพมีเงินซื้อไม่ได้ ความแก่มันมาอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเลือกความแก่อย่างมีคุณภาพเพื่อตัวเราได้เราน่าเลือกค่ะ
และทั้งหมดนั่นนะคะก็เป็นความสุขของคนที่ใช้นวัตกรรมวัฒนชีวา เห็นทุกคนแล้วดูเขามีความสุขแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วนวัตกรรมที่ว่านี้มีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคะอาจารย์
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โหเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมคะมาขยายความตรงนี้กันว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าปลอดภัยและสามารถช่วยชะลอวัยได้ทำได้ยังไงพักครู่เดียวค่ะ
HOTLINE สายสุขภาพ HOTLINE สายสุขภาพ
นักวิทยาศาสตร์ไทยทำสำเร็จจากภูมิคุ้มกันบำบัดพัฒนาสู่การชะลอวัยระดับโครโมโซม โทร หนึ่งหนึ่งห้าสี่
กลับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ท่านผู้ชมคงอยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่านวัตกรรมวัฒนชีวาเขาทำมาจากอะไรใช้สูตรอะไรทำไมถึงมีความปลอดภัยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจารย์คะสูตรนี้เป็นยังไงคะ
ก็ทำมาจากสารสกัดจากพืชกินได้ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
มังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่งบัวบก ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง กินมาแล้วกี่ชั่วคน
ค่ะ ก็เป็นอาหารเป็นผลไม้ที่เราทานนี่เอง
นะครับ ครับ เพียงเราสกัดออกมาให้มันเสริมด้วยกัน แล้วก็ไปทำงานกับร่างกาย
ค่ะ
ให้ปรับปรุงคุณภาพในชีวิตให้มันดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้การที่เราทำให้เม็ดเลือดขาวทำให้ดีขึ้น ก็หมายความว่าทำให้ร่างกายอยู่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำให้มีภูมิคุ้มกันมากขึ้น
อืม ค่ะ
เพราะเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ในการเพิ่มความยาวกับเทโลเมียร์ให้เซลล์ร่างกายเนี่ย ถ้าหากร่างกายของเรามีเซลล์มะเร็งอยู่ ซึ่งทุกคนจะมีอ่ะ มีมาก
ค่ะ
มีมาก มากบ้างน้อยบ้าง ถ้าหากว่าภูมิคุ้มกันของเราไม่ดี เซลล์มะเร็งมีเทโลเมียร์ยาวขึ้น จะกลายเป็น
โรคมะเร็ง
ตัวที่ทำให้โรคเกิดโรคมะเร็งที่รักษายาก
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะเน้นมากๆในขณะนี้ เพราะทั่วโลกขณะนี้มันมีปัญหาตรงนี้อยู่
ค่ะ
เมืองไทยคนไทยเราจะไม่รู้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
พอได้ว่าย้อนวัยชะลอวัยแล้วก็โดดเข้าไปใช้เลย
ค่ะ
ลืมคิดไปว่าถ้าหากเซลล์มะเร็งในร่างกายของเราซึ่งมีอยู่บ้างเนี่ย เกิดมีเทโลเมียร์ที่ยาวขึ้น เกิดเป็นมะเร็งขึ้นมาแล้วโรคมะเร็งนั้นจะรักษายากมาก
อืมตรงนี้หลายคนกังวลค่ะอาจารย์
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราบอกว่าสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฟางบัวบกซึ่งเราเคยใช้สูตรเนี่ยดูแลสุขภาพของผู้ป่วยมะเร็งจนสำเร็จมาแล้วหลายพันรายนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราได้มีการศึกษาอย่างชัดเจนว่าเป็นเพราะอะไร สูตรนี้นะฮะยืนยันชัดเจนว่า เมื่อมีการตรวจเลือดในอาสาสมัครทั้งก่อนและหลังใช้นะครับก็พบว่ามีเซลล์ภูมิคุ้มกันคือ ซี ดี สี่ นะซี
ค่ะ
ดี สี่ เพิ่มขึ้น แล้วก็ ซี ดี แปด ก็เพิ่มขึ้น ซี ดี สี่ ก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกัน ซี ดี แปด ก็คือเซลล์ T พิฆาตหรือ Killer T cell นะครับจากกลุ่มอาสาสมัครที่เราใช้เฉลี่ย ห้า แคปซูลต่อวันเป็นเวลา แปด สัปดาห์นั้น ซี ดี สี่ เพิ่มขึ้นนะ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับคือ ห้าสิบ เซลล์ต่อ หนึ่ง ไมโครลิตรนะครับส่วน ซี ดี แปด เนี่ยเพิ่มขึ้น แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซี สี่ ก็คือเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
ที่มีบทบาทในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
ค่ะ
เพื่อต่อสู้กับเชื้อโรครวมทั้งมะเร็ง
ถ้ามีเยอะเนี่ยอะไรที่มันเข้ามาในร่างกายสิ่งแปลกปลอม
ถ้า ก็ย่อมจะดี
ซีดีโฟร์
ครับ
นี่ก็คือจะเข้าไป
สั่งการเลยครับครับ
กำจัด
สั่งการให้ร่างกายทำหน้าที่นะครับร่างกายของเรามีเลือดอยู่ประมาณห้าลิตรมันจะมี ซี ดี สี่ ซี ดี โฟร์ อยู่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน ถึง เก้าพัน ล้านเซลล์ จำนวนมากมายมหาศาลนะครับ
ค่ะ
กองทัพที่ยิ่งใหญ่มากดูแลสุขภาพของเราอยู่นะครับในขณะเดียวกันครับ ซี ดี แปด ซี ดี แปด คือเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งผมเรียกว่าเซลล์ T พิฆาตนะฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ที่รู้จักกันก็คือ Killer T cell
ค่ะ
ก็เป็นเม็ดเลือดขาวที่มีหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมในร่างกายรวมทั้งมะเร็งด้วยนะครับ
อืม
ทีนี้
อาจารย์คะแล้ว ซี ดี แปด ในร่างกายของเราเนี่ยมีมากแค่ไหนคะ
ครับ อย่างที่เรียนได้ทราบนะครับก็คือเรามีเลือดอยู่ห้าลิตรนะ ซี ดี แปด ในร่างกายของเราเนี่ยจะมีเฉลี่ยอยู่ที่อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบล้านถึง ห้าพัน ล้านแล้วแต่ว่าเลือดของเรามันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
และ ก็ ซี ดี แปด ก็เป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่ในการกำจัดมะเร็งนะครับ
อืม
หลังจากใช้วัฒนชีวาในอาสาสมัครของเราเนี่ย มันจะมี ซี ดี แปด เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า ล้านถึง แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเซลล์
ค่ะ
กองทัพมันก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นนะฮะแล้วกองทัพเนี่ยทำหน้าที่จัดการกับมะเร็งยังไงนะครับเราดูภาพและเสียงของ Killer T cell ครับที่เห็นอยู่นี้คือภาพของ Killer T cell หรือเซลล์ T พิฆาตที่อยู่ในร่างกายของคนเราเราสามารถกระตุ้นเซลล์ T พิฆาตเหล่านี้ขึ้นมาได้ในขณะนี้เราจะเห็นภาพเซลล์ T พิฆาตจัดการกับเซลล์มะเร็งเซลล์ T พิฆาตจะเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็งจะเจาะรูในเซลล์มะเร็งเพื่อพ่นสารเอนไซม์ ซึ่งจะย่อยสลายเซลล์มะเร็งไปจนหมด ในภาพจำลองที่แสดงให้เห็นการทำงานเซลล์ทีพิฆาตกำลังเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง เมื่อเจอเซลล์มะเร็งมันจะส่งสารสื่อออกไปเรียกพรรคพวกมันเข้ามา ส่วนตัวมันเองจะส่งสารปอร์ฟิริน เพื่อเจาะรูเข้าไปในเซลล์มะเร็ง แล้วส่งสารแกรนไซม์ซึ่งคือสารสีน้ำตาลเข้าไปในเซลล์มะเร็ง เพื่อย่อยโปรตีนของเซลล์มะเร็งจนกระทั่งเซลล์มะเร็งแตกกระจายหายไปในที่สุด และดูอีกภาพหนึ่งนะครับ เป็นภาพของ Killer T cell หรือ ซี ดี แปด เนี่ย ซึ่งปัจจุบันเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูนะครับ
ค่ะ
small but mighty ในภาพเนี่ยเป็นภาพของเซลล์ Killer T cell จัดการกับเซลล์มะเร็ง รังไข่ ซึ่งใหญ่มหึมาเลยนะครับ เล็กพริกขี้หนูจัดการจนกระทั่งสลายเกลี้ยงเลยนะครับ และเราก็ยังมีข้อมูลที่ ล่าสุดนะครับ ว่าคนยิ่งแก่เนี่ย Killer T cell ยิ่งเก่ง
คืออะไรคะ
คือตามปกติแล้วพอเราแก่ลงเซลล์มันน่าจะอ่อนแรงลง แต่ปรากฏว่ามันตรงกันข้าม
ค่ะ
Killer T cell มันจะตรงกันข้าม Killer T cell ยิ่งมีความสามารถมากขึ้น ในคนแก่มากขึ้น นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์เลย เพราะว่าคนแก่นี่แหละจะมีโอกาสเกิดมะเร็งมากที่สุด มากกว่าคนหนุ่มสาวนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลล่าสุดนะเขาบอกว่า Killer T cell เนี่ยมันป้องกันมะเร็งไม่ให้กระจายตัวในต่อมน้ำเหลือง มันจะทำให้ต่อมท่อน้ำเหลือง ซึ่งเป็นที่ผ่านของมะเร็ง ไปยังอวัยวะอื่นๆ ผ่านไปไม่ได้
อ๋อเหรอคะ
เพราะฉะนั้นก็จะป้องกันการการเผยแพร่
การกระจาย
การเผยแพร่ของของเซลล์มะเร็งเลยนะครับวันนี้คือความมหัศจรรย์ของ
ค่ะ
Killer T cell
ค่ะ
เรากระตุ้นมันขึ้นมา
ค่ะ
ในขณะที่เราใช้วัฒนชีวา ปัจจุบันนี้ก็มีการยืนยันว่า Killer T cell เนี่ยเป็น Memory Cell นะ
คืออะไรคะ
คือเป็นเซลล์ที่มีความจำ
ค่ะ
นะครั้งหนึ่งเคยสร้างภูมิคุ้มกันเมื่อจัดการกับปัญหา ถ้าหากปัญหาครั้งปัญหานั้นกลับมาอีกเขาจำได้ความจำนั้นของภูมิคุ้มกันจัดการเลย เหมือนกับมีวัคซีนเกิดขึ้นในร่างกายนะครับ
อืม
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ ทำให้ ซี ดี สี่ และ ซี แปด ซึ่งเป็นกองทัพของวัฒนชีวาเนี่ย สามารถป้องกันและกำจัดเนื้อร้ายอย่างมีประสิทธิภาพไม่ให้กลับมาใหม่นะครับ
ค่ะ
เป็นวิธีการที่จัดการอย่างมุ่งเป้าแท้จริง
ค่ะ
วัฒนชีวาในปัจจุบันนี้ครับ ผมสรุปจากการที่เราคุยกันวันนี้ จากการวิทยาศาสตร์ของเราพบว่ามันทำให้ มีการชะลอวัยได้ ห้าจุดแปด ปีใน แปด สัปดาห์นะครับ
ค่ะ
โดยใช้เพียงวันละ ห้า แคปซูลนะครับ และก็ทำให้ผิวพรรณสดใส สุขภาพแข็งแรง ลดการเกิดโรคที่เกิดจากความเสื่อมถอยของร่างกายตามอายุที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
และป้องกันและจัดการกับมะเร็งอย่างมีประสิทธิภาพสูง และด้วยภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
วัฒนชีวาครับ จึงยืนหนึ่งนะฮะ ยืนหนึ่งในปัจจุบัน เป็นนวัตกรรมอันทรงคุณค่าของไทย ทำให้สุขภาพแข็งแรง ชะลอวัยได้อย่างปลอดภัย เรา ไม่ได้รับความนิยมเฉพาะในเมืองไทย
ค่ะ
ปัจจุบันวัฒนชีวาจำหน่ายแล้วในประเทศจีนนะครับ
ค่ะ
นี่คือเอ่ แพคเกจิ้งที่จำหน่ายอยู่ในประเทศจีนก็จะสวยกว่าของเรานะครับ
ค่ะ
ราคาก็ย่อมจะสูงขึ้นแน่นอนครับ
ค่ะแต่ว่าเรื่องของราคานะคะ แอบถามอาจารย์ก่อนเข้ารายการ คุณผู้ชมคะ ทุกคนสามารถจับต้องได้
ครับ
หลายคนที่บอกว่าโอ้โหเป็นแสนเป็นล้านหรือเปล่า ไม่ถึงค่ะ
ครับ
ทุกคนสามารถเข้าถึงได้
ครับไอ้ตรงนี้เองเนี่ยก็คือเรา ราคาบอกคุณหน่อยบอกราคาไม่สูงแต่ว่าแน่นอนคนที่ใช้แล้วได้ผลดีเขาต้องต้องใช้ตลอดไปหรือเปล่าเขาก็ไม่อยากเสียไม่อยากจะเสียตังค์ตลอดไปนะเพราะฉะนั้นวิธีการของเราในฐานะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เราก็คิดว่าถ้าคนใช้แล้วก็ต้องใช้ต่อเนื่องให้ได้ไม่งั้นกลายเป็นว่าของเรามันใช้ใช้หยุดหยุดมันจะไม่ค่อยมีผลหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีกลไกในการให้คนที่เป็นสมาชิกบริโภคแล้วสามารถใช้ต่อๆไปโดยไม่เสียตังค์เลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ทำยังไงคะ
ก็คือหาเพื่อนมาเพื่ออายุร้อยปีไปด้วยกันสักสามคน
อ๋อ บอกต่อแล้วกัน
ครับสักสามคนเพื่อสร้างสังคมชีวิตร้อยปีมีสุข
นะคะ ค่ะ
เวลาอายุร้อยเหลือคนเดียวมันไม่สนุกนะ
โอ้ใช่อยากมีเจอมีเพื่อนด้วยนะคะ
ครับ ครับถ้าวิธีการทำทำทำอย่างนี้เพื่อนสามคนใช้ด้วย เราใช้ฟรีตลอด
ค่ะ
เช่นเดียวกันสามคนสามท่านที่เข้ามา
ค่ะ
ทำอย่างนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ใช้ฟรีตลอดเหมือนกัน
วันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะเราได้เปิดโลกทัศน์
ครับ
ได้เห็นผลการศึกษาวิจัย แล้วก็ผ่านการทดสอบจากอาสาสมัคร
อือฮึ
และเห็นผลจริงว่านวัตกรรมวัฒนชีวาสามารถช่วยชะลอวัยให้กับผู้คนได้ทุกคนแต่ว่าไม่เท่ากัน
อือฮึ
ขึ้นอยู่กับต้นทุนที่อาจารย์บอกไว้ว่าแต่ละคนมีต้นทุนสุขภาพไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
ดังนั้นการชะลอวัยจึงแตกต่างกัน วันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะชะลอวัยลดอาการเจ็บป่วย นวัตกรรมที่ว่านี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ยังไงก็โทรศัพท์มาปรึกษาได้เบอร์ขึ้นให้หน้าจอ และช่วงนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
เวลาหมดแล้วลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าบ่ายโมงครึ่ง สวัสดีค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ไทยทำสำเร็จจากภูมิคุ้มกันบำบัดพัฒนาสู่การชะลอวัยระดับโครโมโซม โทร หนึ่งหนึ่งห้าสี่